สวัสดีครับ คลิปนี้มาแกะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคงวัดซำป่างาม เนื้อเงินลงยา เหรียญนี้ส่งรูปมาทางไลน์เจ้าของอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นะครับ พี่เขาส่งรูปมา ส่งรูปถ่ายจากมือถือ ผมดูจากรูปนะครับ ผมจะดูจุดนี้ นี่นะครับ เพราะว่าพี่เขาอยู่ไกลเราต้องค่อนข้างมั่นใจ เพื่อเขาจะได้ไม่เสียเวลาในการเดินทางมานะครับ นี่นะครับ จุดที่ผมดูจากรูป ผมจะดูกากบาทบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นแตกจากยัน แล้วก็ขีดลงมานี้เป็นกากบาทแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งจากรูปที่พี่เขาถ่ายมา มองเห็นจุดนี้นะครับ ผมก็เลยแคปแล้วก็ตอบพี่เขาไปว่าสนใจองค์นี้ครับ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าพี่เขาจะเดินทางมาหรือเปล่า แกตอบกลับมาว่า เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ แล้วก็หายไปน่าจะเป็นเดือนนะครับ วันหนึ่งพี่เขาก็มาแล้วก็เอาพระมาหลายองค์ องค์แรกๆที่เอาให้ผมดูปรากฏว่า เอ๊ะเป็นพระไม่แท้มั่ง พระแท้ไม่สวยมั่ง แต่ผมยังไม่รู้นะว่าเป็นเจ้าของเหรียญนี้ แล้วผมก็คุยกับพี่เขาไปเรื่อยๆ จนพี่เขาก็เอาองค์นี้ออกมา เอ้า พี่ ที่เราเคยคุยกันในไลน์นี่ อ๋อ ผมนึกว่าพี่ไม่มาแล้ว ก็เริ่มขอดูองค์จริง ขอดูองค์จริง คือเดี๋ยวผมให้ดูจุดสังเกตที่ผมดูจากรูปก่อนนะครับ จากรูปที่พี่เขาส่งมานะ ก็คือหลักๆเราดูอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า เหรียญดูจากรูปเราก็ต้องดูจุดที่ เราสังเกต แล้วเราก็มั่นใจว่ามีโอกาสแท้ก็คือเส้นนี้ เส้นกากบาทนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่คือเส้นนี้นะครับ จุดแรกที่ผมดูจากรูป2ก็คือดูธรรมชาติ ความคมชัด ต่อมาผมก็จะดูจากยา ดูจากสีของยา ความเก่า คือดูธรรมชาตินะครับ ผมมองว่ามีโอกาสแท้สูง แล้วก็ตอนซื้อก็ไม่ได้แกะนะครับ เหรียญนี้ เพราะว่า เราสามารถดูได้จากนี่นะครับ รอยตัดด้านข้าง นี่นะครับ รอยเลื่อย เดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกที แต่ว่าผมส่องพิจารณาบริเวณนี้แหละ ดูธรรมชาติการเลื่อย บริเวณองค์หลวงพ่อคง ดูสีของยา นี่นะครับ สุดท้ายก็ ตกลงราคากันได้ วันนี้มีเวลาก็จะมาแกะ ดูไปพร้อมกันนะครับ เหรียญนี้ เจ้าของเดิม มีประสบการณ์มากมายนะครับกับเหรียญนี้ไม่ว่าจะเป็น แคล้วคลาด จากเหตุการณ์สึนามิ แคล้วคลาดจาก อุบัติเหตุรถลงข้างถนน แต่ที่พี่เขาเอามาให้ผมเพราะว่า ถึงเวลาที่เขาจะต้องส่งต่อนะครับ ส่วนทองนี้ แกเลี่ยมไว้ตั้งแต่ ปี 2530 เหรียญนี้ ได้รับมาจากคุณยายนะครับ จาก ที่พี่เขาเล่าให้ผมฟัง รับมาจากคุณยาย ซึ่งคุณยายก็ได้มาจากคุณปู่อีกทีนึง เหรียญหยัด รอยหยัดเยอะ แกะทองยากหน่อย ที่ผมแกะนี้คือผมตั้งใจที่จะนำไปเลี่ยมทองใหม่นะครับ เหรียญนี้ผมก็จะเก็บไว้เพื่อ จะได้คิดถึงพี่เขานะครับ คิดถึงมิตรภาพที่ พี่เขาแบ่งปันให้มา เราก็จะเก็บ พระไว้ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ได้ไปหนึ่งแผลผม นี่นะครับ พลาสติกค่อนข้างเก่า เวลาแกะผมต้องระวังนะครับเหรียญนี้เพราะเป็นเหรียญลงยา ถ้า เราพลาดอาจทำให้ยากระเทาะได้ นี่นะครับ มีรอยจานด้านหลัง เป็นเนื้อเงินลงยา สภาพสวยๆแบบนี้ก็หาได้ค่อนข้างยากนะครับ เลี่ยมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 38 ปีแล้วนะครับนี่ ผมจะเริ่มจากตรงไหน 1 2 3 4 ต้องแกะ 1 2 3 4 5 จุด 1 2 3 4 5 จุด เริ่มจากตรงนี้ก่อน นี่นะครับ พลาสติกกรอบมาก หนึ่ง ทีนี้ก็ต้องเอาฝั่งซ้ายออก ฝั่งซ้ายออกแกะด้านบนหู ผมเลือกบริเวณนี้แล้วกัน นี่นะครับ นี่ออกมาแล้ว ผมให้ดูก่อนนะครับนี่รอยเลื่อย ขอบเลื่อยนะครับเหรียญรุ่นนี้ ขอบเลื่อย สภาพเหรียญค่อนข้างสมบูรณ์ นี่นะครับยาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ มาดูวิธีการดูเหรียญรุ่นนี้ของผมนะครับนี่นะครับ อันดับแรกดูยานะครับ ยาลักษณะของยาจะคล้ายๆกับ กระเบื้องนะครับนี่นะครับเป็นแผ่น เหมือนกับเบื้องถ้าแตกนี้จะหลุดเป็นแผ่นเลยนะครับ นี่นะครับ ดูธรรมชาติของยา ส่วนพิมพ์ ผมก็จะดูอันดับแรกดูตาต้องลึกนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ ตามีความลึกคมชัด นี่นะครับทั้งสองด้านนะครับ ตาลึกคมชัด นี่นะครับ ตาลึกคมชัด ต่อไปดู ขอบข้างองค์หลวงพ่อต้องเป็นรอยเลื่อยนะครับ นี่นะครับขอบด้านข้าง เป็นรอยเลื่อย มีการขัดแต่งด้วยตะไบนะครับ นี่นะครับเห็นรอยเลื่อย นี่นะครับ เป็นรอยเลื่อยนะครับ ตัวหนังสือจะมีรอยตะไบ ตัวหนังสือมีรอยตะไบบางๆ ต่อไปมาดูด้านหลัง เดี๋ยวนะครับ แบตจะหมด ผมเสียบแบตแล้ว ทีนี้ผมไม่ต้องรีบแล้ว ให้ดูขอบข้าง บริเวณองค์พระ นี่รอยเลื่อยนี้นะครับที่ผมสังเกต ธรรมชาติของรอยเลื่อย นี่นะครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่คือธรรมชาติของการเลื่อย คางจะลึกมากนะครับ นี่นะครับ ต่อไปมาดูด้านล่าง รอยแต่งตะไบหลังจากเลื่อยเสร็จ รอยตะไบ นี่นะครับ ตัวหนังสือมีรอยตะไบบางๆ ดูสีของยา ยาน้ำเงินจะมีฟองอากาศเล็กๆ นี่นะครับ ต่อไปมาดูจุดตำหนิด้านหลังที่ผมดูนะครับ อันดับแรกรูปิ้น จะเป็นรูซ้อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผิวเรียบตึง ไม่มีผดนะครับ จุดสังเกตที่สำคัญที่ถ่ายทอดกันมาก็คือเส้นนี้นะครับ นี่ดูเส้นนี้นะครับ เส้นลากจากยันออกมาเป็นรูปกากบาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กากบาทแบบนี้นะครับ นี่หลายคนดูจุดนี้จุดเดียวเลย จุดจ่ายตังค์เลยจุดนี้ นี่นะครับ ต่อไปตำหนิพวกนี้เหรียญปลอมมีนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัด นี่นะครับ ดูทีละตัวนะครับ สังเกตตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัด บอใบไม้มีเส้นขีดด้านบนนี้นะครับ บอใบไม้มีเส้นขีดด้านบนนี้นะครับ เส้นนี้ต้องคมนะครับ เหรียญปลอมมีนะครับ จุดนี้ เหรียญปลอมจะค่อนข้างเบลอนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือคมชัดทุกตัวนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้จะมีเส้นแตกนะครับ นี่นะครับ ดูให้คมชัดนะครับ ต่อไปยันนี้ก็จะมีเส้นแตกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูให้คมชัด มีรอยจานจำลายมือการจานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สังเกต ตำหนิต่างๆที่ พยายามจำ ตำหนิที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ การแกะ พิมพ์ ตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับค่อยๆดูไปนะครับ ปอปามีเส้นแตกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สร้างปีพ.ศ. 2483 ต่อไปมาดู ด้านข้าง เป็นเหรียญข้างเลื่อย มีรอยแต่งตะไบ เหรียญข้างเลื่อยมีรอยแต่งตะไบ นี่นะครับ รอยที่เราเห็นเป็นรอยแต่งตะไบข้างเลื่อยนะครับนี่นะครับ จำบริเวณนี้ด้วยนะครับนี่นะครับ นี่ ดูธรรมชาติของรอยเลื่อย เข้ามุม นี่นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญของ ระดับประเทศนะครับเหรียญนี้ เนื้อเงินลงยา นี่นะครับ เหรียญนี้ผมก็จะขอเก็บไว้เพื่อระลึกถึงพี่น้ำใจของพี่เขาที่ เอามาแบ่งปันให้ผมขอบคุณมากนะครับพี่